เวลาที่เราอยากได้บ้านสักหลังนึงเนี่ยเราก็อยากได้บ้านที่ตอบโจทย์ทั้งความสุขแล้วก็ความสะดวกสบายชอบแบบบ้านที่นี่มากเลยค่ะ
เอ็ม
มายกรีนบ้านโพฉะเชิงเทราแฝดสไตล์บ้านเดี่ยว
บ้าน
2 ชั้นมาพร้อมกับฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถข้างล่างสามารถทำเป็นห้องทำงานหรือว่าห้องผู้สูงอายุได้เลยค่ะห้องน้ำกว้างแบ่งพื้นที่โซนแห้งโซนเปียกนอนชั้นบนเนี่ยต้องบอกเลยว่าโอ้โหกว้างมากๆค่ะเป็น
ห้อง ห้อง ห้อง
master bedroom ขนาดใหญ่เลยหน้าบ้านเนี่ยเขาก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ
ห้องด้าน
เราสามารถแบ่งสัดส่วนเป็นห้องแต่งตัวแบบนี้ได้เลยค่ะทางเดินบันไดชั้นบนเนี่ยสามารถติดโคมไฟขนาดใหญ่ได้เลยค่ะห้องนอนเล็กอีก
โถง ค่ะ
2 ห้องเนี่ยที่อยู่ด้านหลังเนี่ยต้องบอกเลยว่าเขาตกแต่งไว้น่ารักมากๆเราไม่อยากทำเป็นห้องนอนเนี่ยเราก็สามารถแบ่งเป็นห้องทำงานได้นะคะ
ถ้า
ห้องครัวของที่เนี่ยเขาก็แบ่งสัดส่วนไว้ชัดเจนเลยค่ะ ต้องบอกเลยว่าโอ้โหเดินไปเนี่ยรู้สึกสบายตาสุดๆเขามีสวนสาธารณะแล้วก็คลับเฮาส์ขนาดใหญ่ด้วยนะคะ
ที่นี่
ทุกคนมีรปภตลอด 24 ชั่วโมงเลยที่มีเพื่อนๆมาหาเนี่ยก็สามารถให้เขามารอที่คลับเฮาส์ได้ค่ะออกกำลังกายเนี่ยก็หายห่วงเลยค่ะ
ใคร สาย
เพราะว่าเขาก็มีฟิตเนสให้ด้วยไปดูกันนะคะไมกรีนบ้านโพฉะเชิงเทราค่ะ
ลองเข้า